อ้าผู้ชมกับอยากชวนพ่อสร้างเฮ็ดเวียกเลยนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้บ่ ประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้บ่ห้ามห้ามบ่ห้ามบ่ห้าม ห้ามขึ้นใช่น่ะ บ่ได้ จังหน่อยแอวหักเฮ็ดจังได๋ บ่ได้ มันบ่ได้ เอาล้นหลายกว่ามันหนักห้าม ใช่น่ะไปใช่น่ะ เอา <laughs> แถมบ่นะ <laughs> อืม เออ
นี่นะเราเบื่อ
จังหน่อยไปล้างเด้อห้ามเด้อมันสิกัดตีนเจ้าเด้อ
อาบน้ำ
อืม อืม ชวนน้อยๆเลยจังหน่อยมันก็หัวแหละ อืม แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อืม สองไอ้น้องพากันกอยปูนพี่น้องเอ้ย <laughs> ก่อเรื่องก่อเงินก่อสร้างนะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็งบนั่นนี่ก็ยังบ่พอซะพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อก่อนั่นนี่ อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะได้ซำใดเอาซำนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะรอเบิ่งรอชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โดยโดยคลิปนี้บ่นี้ก็ ไปไปพี่น้องเอ้ยไปไปบ่าวเวียดไปกินข้าวไป
ไปกินเนาะ
เออ ไปไปพี่น้องเอ้ย
เล่นกินนี่อยากง่ายอยู่ได้พี่น้องเนาะ
เออ เดี๋ยวบ่าวนิวก็มีเครื่องสนับสนุนของบ่าวพัดไซอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามากินนำกันไข่ลวกพี่น้องเอ้ย ไปไปไป อืม อ่าบ่าวพัดไซได้ยังมากินน่ะนะ ปิ้งไก่บ่เออ
มากมาก
โดยโดยโดยอันนี้เด้อของสนับสนุนเฮาไข่ลวกแนวหมัก
มากินน้ำกันแล้วจะบ่กินบ่
อืม กินอยู่
เออจันว่าจมอยากจมอยากคนบ่กิน
โดยเออ เอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวบัดนี้กินข้าวก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปรอเบิ่งรอชมอยู่ในช่องบ่าวพัดชัยเด้อพี่น้องเด้อยามกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะมีไข่ต้ม มาสนับสนุนหรือว่า เอามารวมๆกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่าวพัดชัยนี่มีปิ้งไก่ปิ้งหยังเนี่ยเราซื้อมาหลายอยู่นะพี่น้องเนาะ จากซื้อจากหลักมาของแม่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาซื้อ ตรงนี้บ่มีเงินซื้อดอก
เออเอานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งรอชมในช่องลูกอ่าบ่แม่นสายกุ๊กอ่าสายบุญประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปรอเบิ่งในช่องเพิ่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใส่ได้
โดยโดยโดยเอาสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเออเปิดคลิปเปิดภาพมาบัดนี้ก็กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้นี้เนาะเออ
เฮ้ยบดว่ะบ่ได้กินบด
เออพากันกินข้าวแล้วกินนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็พอช่างเพิ่นนอนพักผ่อนเล็กน้อยแล้วก็สิฮอดเวลาเฮ็ดเวียกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอ้าบดอีกแล้วขนมอีกบาดนี้
โอ้
โอ้ยพี่ลึกดีเจ้านี่ไปซื้อใหม่ขนมนี่
ได้แทน
บ่แซนเอาแมวกินแมวกินเอา
โอ้แม่ก็จะกินคือกันบ่
สอรี่แมวนี่พี่น้องเอ้ยไปปล่อยวัดไปเอาไปกินข้าววัดผู้ไป
กิน
อ่า
งาน
อื
พอมันจะ
ม
ว่าครับ
เจอเกลือมันอยู่บ่
ไม่ได้สู้
อืม
สู้เลือดของกูเข้าใจบ่ดีเอ้ย
<laughs> โดยคนเจ้าบ่ดีเลี้ยงบ่ได้แมวนี่
มันมากิน บ่ได้
หงุดหงิดคือเฮาเลี้ยงแมวบ่ได้ดอกเฮานี่
ยามนอนมามันเลยง่อมแง่ง
เลี้ยงหมาได้อยู่เฮาน่ะมันเฮ็ดมันยังมันยังนะมันเสาะแมวน่ะ
ๆมันหูจักเขานอนกินข้าว
อืม
อยู่ใช้
หมาเฮาใครได้หมาเฮานั่งท่าอยู่รุมพุบ่มาใกล้เฮาของกินนะอยู่เฮือนน่ะอืม
ไปลุกตึกจักแข็งแรง
ไปทำงานบ่ล่ะก้อยปูนบ่บัดนี้
เออ
อืม
บดมาแล้วก็
บดมันแล้วก่อน
โอ้ย
<laughs> บดมันแล้วก่อนนะสายฟ้าเนาะ
เจ้าแล้ว
อืมยอมแล้วติไปไปอืมฮ่าโตใส่เห็นหมวกอ้ายอยู่บ่หามโอ้ยังไงหามได้บ่หามโอ้โอ้ได้บ่เออได้ร้อยลีนี่อ่าผู้ชมกับอยากชวนพ่อสร้างเฮ็ดเวียกลีนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้บ่ประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ได้บ่หามหามบ่หามบ่หามหามขึ้นใช่น่ะบ่ได้จังหน่อยแอวหักเฮ็ดจังได
ได้
บ่ได้
ได้
มันบ่ได้
ได้
เอ้าบอกบานิวหามขึ้นบ่าให้ว่าซั่นอืม
แล้ว
อ๋อมันหนักลากเอาลากเอา
ทำ
โอ้เจ้า
ละ
อืม
จ้ะ
แข็งแท้
อยากให้เขาหามขึ้นบ่าให้ผู้พอสร้างเลย
โอ้ย
จักซำใด
ว่านี่บ้าในการข่าวนี่ใช่ปะ
<laughs> เออ อืมบอกว่าบ่ได้บ่ได้ยังได้อยู่
เอาเอาหาแน่บัดนี้เอา
งานพอสร้างแล้วมือเดียวโลดน่ะอืม
ไปจะบอกกิ่งเลย
โอ้ยอย่าหาว อืม
นะ
ได้บ่ลองเบิ่งกิ้งเบิ่ง เออจังหน่อยไปอาบน้ำเด้อจังหน่อยเด้อ
เลย
ใส่บุญทวีไปใส่บุญทวีเด้
จะนอนพักผ่อน
เออนอนพักผ่อนช้ำ
เมื่อยแห้ง
อืม นอน
ใส่กำลังลายพวก
ใช้กำลังหลายโพด <sighs> ผู้พี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดเวียกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย แนมใหญ่มานี่จักว่าสิดุไปจักพี่น้องเอ้ยน้องสายฟ้านี่เนาะ มักเฮ็ดมักซอกวอกแซกแวกพี่น้องเอ้ย แนวคนมันสิเป็นมันเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย อืม ใส่จักคู่หำ
สามบ่สามบ่สั่ง
สามบ่
สามบ่สี่แหละพี่สั่งใส่ตะคุใส่นี่
อืม บ่ จัก
เอาหา
ห้าคู่ ตักมา
นี่สาม
เด้อนี่ ทรายนี่เป็นหยังสะหำ
อันนี้เราบอกว่าเอากระยามาถูกตีนแหละแล้วบอก
เออไปเอาตัวพุ่นซะ
เอาเอาเอายินขอบ
อืมหูแนวเฮ็ดได้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย อืม หูจักแนวซอย อืมบ่ได้ปรุงแต่งได้นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองเพิ่น แนวเพิ่นมักเฮ็ดมักซอกวอกซอกแวกนะพี่น้องเอ้ยเว้าความเป็นจริงนี่แหละเนาะ เออมักเฮ็ดซอกวอกซอกแวกจับนั่นจับนี่ซอยเพิ่น ถือว่าเก่งเนาะ หูจักซอยพี่น้องเอ้ย อืม ปลดเกิบใส่เลยบาดนี้ ฮ้อนตีนบ่หาม อืม <laughs> ตักน้อยๆแหละมันจะบ่หนัก อืม น่ะ อืม ฮึบ อืมได้แล้วบาดนี้ ทรายนี่ก็สิพออยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ อืมเอาล้นหลายกว่ามันหนักหาม ใช่น่ะไปใช่น่ะ เอา <laughs> แถมบ่นะ <laughs> อืม ฮึบ
พูดจริงเลย
เฮ็ดหยังเจ้าอยู่เบื้อง
ถูกพูดขอทิ้ง
จังหน่อยไปล้างเด้อหามเด้อมันสิกัดตีนเจ้าเด้อ
อาบน้ำ
อืม พอแล้วสี่คู่ป้ายเลยน้องใส่นะ
หาบอก
อ่า
พอแล้วพอแล้วมันหลายโพดหำ
จะเรามันชีวิต
อืม
แยกโน่น
อืมอืมหามน้ำมาใส่เด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จุ่มตีนลงก่อนบ่นะ <laughs>
แม่น้ำจะขึ้นบ่บักคำนะแม่น้ำจะขึ้นบ่
ตามก็เยิ้มเพิ่น
อ๋อ น้ำก็ มาใส่
อืม
โอ้ยใช่มันเต็มรถ
บริสุทธิ์ห้อง
คือแบบน้องเพิ่นนี่ก็มีพ่อสร้างมาอยู่นำพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็ม่วนเด้พี่น้องเนาะเว้าง่ายๆก็เด็กน้อยขาดความอบอุ่นพี่น้องเอ้ยก็เลยมีคนมาอยู่นำนั่นนี่ก็อยากม่วนอยากดีใจไปตามประสาเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยขาดความอบอุ่นพี่น้องเอ้ยเออเห็นนั่นเห็นนี่ก็อยากช่วยเพิ่นก็ได้เนาะเออมักหยอกมักหัวกับพ่อสร้างเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มักหยอกมักแพงเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เออทางนั้นก็เฮ็ดจับๆแจ๊บๆแหน่เด้ฮะไปจับน้ำมาอีกแล้ว <laughs> มักหาแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอืม
รอว่าไอ้ไอ้นั่นจะที่ไหนโอ้พูดเลยว่าเห็นเวียกนำกันกินข้าวนำกัน
บ่เห็นบ่รีบ่นี่ว่าเพิ่น
อ้าว
อืม
คือไปไวแท้
ไปจนจะนอนรับ
โอ้ยเจ้าบ่ได้นอนมาซะ
อ๋อห้องอยู่ห้องอยู่ตรงขอบแล้ว
โอ้พักนะพักตามคืน
เพิ่นบ่ได้นอนไดเพิ่นชวนเราไปบ่นิวปะเพิ่นว่า
โอ
ก้อ้ยปูนนะปะเพิ่นว่าก้อยก็ก้อยเฮาว่า
แม่นเรียกเพิ่นเรียก
เออ
เพิ่นเฮ็ด
จักหน่อยหาชวนหมู่แล้วก็หมู่เฮ็ดแล้วหน่อยหนึ่งก็ไปอีกแล้วฮะ <laughs> ตามขะเยิมเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็ดีแล้วน้องเพิ่นช่วยได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง ซอยช้างจักจักคุเจ้าฮะ
หนัก
ครับเออเอาน้ำมาไปน้ำตัวตักไว้เด้อเอาละเบิดนี่เขาพักพักเอาตัวตักมากบลมเถอะบ่เดี๋ยวมากบ
ทางทางเงานะ
โอ้คือหาแล้วแล้วแล้ว
ไปเอาน้ำบ่บัดนี้
อืมอยากเนี่ย โอ้
เจ้าไม่ทุบน้ำไว้
ฮะ
เจ้าไม่ทุบน้ำไว้
อืม
จักแหละ
บ่ได้สูบน้ำไว้เพิ่นว่า
โอ้ยเอ้ยใช่
อืมเบิ่ง
น้ำอยู่พื้นพู้นแล้ว
<laughs>
ลืมแล้ว
ใส่สูบเบิ่งดูนะ
น้ำใส่เลยแบบนี้
ใส่แล้ว
เลย
ใส่ลองเบิ่งดู โอ้ใส่เลยเด้เนาะ เออโอ้พี่น้องเอ้ย อืม อืมใส่แล้วใส่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> โอเคเต็มแล้ว <laughs> ค่าโยกน้ำนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า <laughs> โอ้ยเมื่อยบ่ มาสิหามให้มาซะมันจะเมื่อย เดี๋ยวสิหามซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้ว
อยากให้คุณละหามแล้วเลยสี่ใจสี่โมง
เออ
ป้าอาบน้ำก่อนปะมันเปื้อนพ้นเลยเจ้าปะ
อาบรถเจ้า อาบน้ำไป
อืมปะปะ
เดี๋ยวเรามุ่นเขามุ่งรัดอยู่แล้ว
อืมจังหน่อยมันค่ำแล้วมันสิหนาว อืมให้อาบน้ำก่อน ใช้สบู่บ่นะ
เลย
อืมโยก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 อาบอืม
ติดเลย
จังหน่อยมันค่ำแล้วมันหนาวหนาวแล้วขี้คร้านอาบอีกจังหน่อย ช่วงนี้แหละมันร้อนคัก อืม
แค่นี้กันขอยังหอมหมด
โดย หรือว่าซอยสร้างก่อนบ่ซอยสร้างก่อนจังอาบบ่
เลย
ฮะ
เขาอยากหิวข้างในก็หิวปูน
เจ้าสิหิวปูนซอยบ่
เลย
เออไปซะไปแล้วจังอาบซะ อืมโยกไว้เลยน้ำ เพิ่นอยากหิวปูนว่าซั่น <laughs> เอาหิวก็หิว อยากจะหนาวหะดอก อืม อืม <laughs> ถ้าโยกน้ำพี่น้องเอ้ยเมื่อยเพิ่นเริ่มตุ้ยเลยเด้เพิ่นเฮ็ดหยังก็เริ่มเซแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยน้อยหนึ่งเลยเซเมื่อยน้อยหนึ่งเลยเซได้คนตุ้ยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แม่นคือคนจ่อยได้เนาะพี่น้องเนาะ
วะ
ไป อืม
เรื่องมันก็
อืม เดี๋ยวมันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนจะผสม อืม ดองปูนไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมส่วนใส่ ส่วนทางอื่นนี่ก็นะส่วนแต่ทางเก่า อืม ส่วนทางใหม่แน่ อืม ส่วนน้อยๆเลยจังนั้นมันก็หัวแหละ อืม อืม คือคือคือสมเชยสมเชย <laughs> พี่น้องเอ้ย ทางพ่อเพิ่นสิตั้งวงกบเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม สิตั้งเลยบ่พ่อนะ เจ้าสิตั้งวงกบเลยบ่ อืม อ่าเดี๋ยวปาปูนมันในก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม สิใส่ประตูพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าทางห้านเพิ่นบ่แถมมาให้พี่น้องเอ้ย เนาะทางห้านเพิ่นบ่บ่บ่แถมเหล็กมาให้ อืม โอ้ ตาย้านแท้นี่ เอามาได้ใช้บุญทวี อืม มาแต่เฮือนลุงบ่ มาแต่เฮือนไผ เอ้า อยู่กับไผอยู่น่ะ เอ้า สบายดีเด้อ โดย
เฮ้ยก้อย
เพิ่นได้ยินเสียงหินเจียบ่แล้วย่างมาบ่ <laughs> อืม ได้บ่ โอ้ลงมือเลยผู้ตั้งนะใส่ยิบๆแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้ามาฮอดแล้วก็ลงมือเลย เดี๋ยวนี้เพิ่นใช้หินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่กี้นี่เพิ่นใช้หินแบบอ่า หินหยังน้อ เอ้า ล่มมาแล้ว <laughs> อืม ก้อยเป็นเนาะเจ้ากันเนาะ เออพี่น้องเอ้ย เป็นน้องบุญทวีก็ได้ เคยไปรับจ้างบ่บุญทวี บ่บ่ อืม
เฮ็ดเมื่อวาน
เฮ็ดวันนี่เป็นเลย อืม โอ้เซียนเติมหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเอาน้ำใส่อีกบ่ เหลือพอแล้ว ใส่น้อยหนึ่งบ่ อืมจ้า เสื้อ แดดแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เติมหนึ่งอยู่ ฮึบ คิดแขวเด้ <laughs> จะกินแล้วนะเป๊ปซี่ฮะ นี่นะเป๊ปซี่นะ
ยังบ่อยาก เขาก็นั่งนั่งเบิ่งนาง
อืม
แต่บ่นาง ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเลยมาเลย อืม แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สองไอ้น้องพากันก้อยปูนพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เพิ่งเอาใส่หามโตของเจ้าหามบ่เพิ่งเอาใส่มันแข็งเดี๋ยวให้อ้ายผสมเบื้องนี้แล้วก่อนจะเอาใส่อืม
สูบน้ำเมียนค่ะ
ถูกแล้ว
เปลี่ยนแล้วบ่
ตัวจะอาบน้ำของ
อืมจังนั้นมันเดึกแล้วมันสิหนาว
ป้าป้าไปเต้นนี่เลย
ไปใช้น่ะ
อาบน้ำ
ใช้ว่าสิหิวขู่ปูนเอ้าหมอนี่
น้ำน้ำมาอยู่หุบปูนหรือแป้งคือเก่า
เออบ่ได้ง่ายกะยาจึงเอาอันหิวขู่ปูนก่อน
เอาไอ้นางขาเด้อ
<laughs> ตามขะเยิมใส่หิวน้ำให้อ้ายเจ้าแน่นี่เสฟ้าหิวน้ำให้อ้ายเจ้าแน่หิวน้ำน้ำหมดแล้วเป็นหยังพี่จะก็มาขูดตัวนี้นี่หมอนี่เว้ย <laughs> อืมนี่เออสุดปึ๊บโอ้เจ้าบ่ใส่เสื้อแขนยาวนี่หาม
นะ
คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว
บ่มัก
อืมบ่ฮ้อนบ่
บ่
ไปเบิ่งทางพ่อสร้างมันก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะคำแม่นแบบนี้แล้วบ่
เออเทบ้านผักเลย
อืมได้ก็ได้ <laughs> เบื้องนี่เบื้องใส่บะอันบรรพับเบื้องนี่
จับมา ตัวใดได้เนาะ
ก็น่าจะแม่น จับซะ ชบกินแล้ว ตบ ตบเขาเลยบ่ได้บ่ เดี๋ยวหาแนวมันหยัดเขานี่ก่อนเพาะ หยัดเบื้องนั่นหยัดเบื้องนี้ มันจังเวลา
บ่ครับเนาะ
แม่นมันจะบ่ขับ
ที่เรื่องพูดบ่
หนึ่งชุดเนาะ
เรื่องโพดเอาแก๊สนี่ก็ได้ แล้วก็เฮายังติดรถมามัดบัดนี้ เพราะว่าเขาเพิ่นบ่แถมเหล็กให้พี่น้องเอ้ย เหล็กที่ว่าประจำของมันเองอะ เราต้องหาวิธีใหม่เฮ็ดบัดนี้
นักเพิ่มเต็ง
บัดนี้เราอยากติดรถฮัดบัดนี้ ดันขึ้นมาเราสิใส่ให้ อยากติดรถแล้วพอมันจึงได้มันจึงแน่นเลย แทนมาเบิ่งทางก้อยปูนก่อนบัดนี้อย่างไร โอ้ โอ้เกือบหัวเฮา <laughs> อืม อืมโอเคแล้วไอ้วะคักแล้ว ปั๊บปั๊บมักชิบ <laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้คลิปนี้บัดนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวรอถ่าทางพ่อช่างเพิ่นตั้งวงกบนั่นนี่อีกแล้วรอเบิ่งว่า ทางใดสิอัปเดตนะพี่น้องเนาะรอเบิ่งรอชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเขตน้องบุญทวีสายฟ้าพี่น้องเอ้ยฝากติดตามชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสิเร่งมือมันแล้วไวๆพี่น้องเอ้ยห้องน้ำห้องในก็ได้แล้วก็สิต่อเรื่องก่อเฮือนก่อซ่านนะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็งบนั่นนี่ก็ยังบ่พอซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
เพื่อก่อนั่นนี่อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะได้ซำใดเอาซำนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะรอเบิ่งรอชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้
น้ำมาใส่กันซ้ำเด้อ
อโดยโดยคลิปนี้บ่นี้ก็บ่มีคำว่าหยังหลายนอกจากคำว่าขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเมื่อทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ติดตามบัดนิวมาเนาะบัดนิวก็ขอบมุกขอบใจขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
ป้า ป้า
สมความมุ่งมั่นปรารถนาความเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อโดยๆ